ครับผมครับพี่น้อง ครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาพ้อผมครับ กับหมิงพันธุ์ข้าวและหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายนะครับ พี่น้องครับ มาอัปเดตนะครับ บรรยากาศกลางทุ่งนานะครับ หลังจากเมื่อวานนี้นะครับ วันพ่อแห่งชาติครับ นี่นะครับ มื้อนี้พาพ่อใหญ่เสี่ยงนะครับ มาเที่ยวนะครับ นี่ครับ มาเที่ยวนะครับ เที่ยวทุ่งนานะครับ ครับ ก็เป็นบรรยากาศการเก็บเกี่ยวนะครับ ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับ นี่นะครับ ก็ใกล้แล้วแล้วนะครับ ใกล้แล้วแล้ว เหลืออยู่ 1 ใน 3 ส่วนนะครับ แล้วไปแล้วประมาณสองส่วนนะครับ ครับ กะมืดๆ เนี่ยครับ ครับ ตอนนี้กำลังถ่ากระสอบนะครับ ครับ กะมาอัปเดตนะครับ ให้พี่น้องหลายๆ คนหลายท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับ ได้รับทราบว่า ณ ตอนนี้นะครับ อยู่ในขั้นตอนการเก็บเกี่ยวนะครับ ขออนุญาตบาดคำกราบขออภัยที่บ่สามารถจะรับโทรศัพท์ได้นะครับ เพราะว่าผมเองก็เร่งงานนะครับ ให้พี่ให้น้องนะครับ หลายคนหลายท่านเพิ่นก็ฮ้อนใจแล้วนะครับ ครับ นี่ขนาดว่าเปิดจองปลายเดือนนะครับ เริ่มเปิดจอง 25 พฤศจิกายนนะครับ ถ้ามันเปิดจองแต่ต้นพฤศจิกาจะหนักกว่านี้นะครับ ครับ ก็ขออนุญาตอัปเดตนะครับว่า ครับ พี่น้องท่านใดที่จองไว้นะครับ ก็คอนเฟิร์มมาได้แน่นอนนะครับ ที่โทรจองนะครับ ที่มีการพูดคุยนะครับ แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรเรียบร้อยนะครับ รวมทั้งพี่น้องที่ทักแชทมานะครับ ส่วนพี่น้องที่ให้ความสนใจนะครับ ผมขออนุญาตใช้คำว่าให้ความสนใจนะครับ เม้นจองใต้คลิป YouTube ต่างๆ นะครับ ผมขออนุญาตใช้คำว่า อันนั้นคือการให้ความสนใจนะครับ นะครับ บ่แม่นการจองนะครับ การจองคือต้องผมเองนะครับ ได้เปิดจองแล้วก็ได้เว้าจากันนะครับ ได้ลงบันทึกจองไว้ให้นะครับ นั่นคือได้ลงจองไว้นะครับ ครับ อันนี้ก็ขออนุญาตนะครับ ชี้แจงหรือว่าแจ้งนะครับ FC แฟนเพจหมิงพันธุ์ข้าวที่เข้ามาใหม่นะครับ หลายคนหลายท่านก็ ผมก็พยายามแจ้งทุกคลิปนะครับ ว่าคำว่าจองนะครับ ก็คือติดต่อมาทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ 093 นะครับ 227 8985 นะครับ 093 227 8985 หรือว่าทักมาทางเพจหมิงพันธุ์ข้าวนะครับ หอหีบ มอม้า สระอิ งองูนะครับ หมิงพันธุ์ข้าว สองช่องทางเท่านั้นนะครับ ท่านใดที่จองอยู่ใต้คลิปนะครับ ทาง YouTube นะครับ นั่นคือแค่ให้ความสนใจนะครับ บ่แม่นจองนะครับ พี่น้องที่หลายคนหลายท่านที่ทักมาจองจองนะครับ นั่นก็คือเป็นการให้ความสนใจนะครับ บ่ทันแม่นการจองแบบสมบูรณ์แบบนะครับ แจ้งความสนใจนะครับ ขออนุญาตใช้คำนี้เนาะครับเนาะ เพื่อความชัดเจนนะครับ เพราะว่าผมจะเกิดปัญหาทุกปีนะครับ ว่าจองไว้คือบ่ได้ คือบ่ส่งให้นะครับ ก็เลยไล่ชื่อนะครับ ไล่ชื่อหาเบอร์โทรโน่นนี่นั่นที่อยู่นะครับ กะคุยกันไปกันมานะครับ บทสรุปคือจองทาง YouTube นะครับ จองใต้คลิปนะครับ ซึ่งคำว่าจองใต้คลิปนะครับ โดยมารยาทนะครับ บางครั้งที่ผมบ่ได้อ่านหรอกครับ ผมก็จะตอบครับผม ครับผม ครับผมอย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามันหลายนะครับ หลายคลิป หลายข้อความนะครับ นั่นคือเป็นการตอบโดยมารยาทนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับทำความเข้าใจแล้วก็ชี้แจงนะครับ สำหรับ FC แฟนเพจนะครับ อีพ่ออีแม่เฮา หรือว่าลุงอาป้าน้าอาว น้องนุ่งอ้ายชายนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ช่องทางการติดต่อ การจองนะครับ มี 2 ช่องทางนะครับ หนึ่งก็คือจองทางโทรศัพท์นะครับ 0932278985 นะครับ 0932278985 หรือทักมาทางเพจหมิงพันธุ์ข้าวนะครับ สองช่องทางเท่านั้นนะครับ อันนี้ขออนุญาตชี้แจงนะครับ แล้วก็แจ้งนะครับ ครับ สำหรับพี่น้องที่จองไปแล้วนะครับ ก็ใจเย็นนะครับ ได้แน่นอนนะครับ ส่วนพี่น้องท่านใดที่กำลังตัดสินใจหรือว่ากำลังอยากจองนะครับ ขออนุญาตเปิดจองรอบ 2 วันที่ 15 ธันวานะครับ พร้อมกันนะครับ โทรมาผมก็จะขอเลื่อนเป็น 15 คือกันนะครับ บ่ว่าสิเป็นทางข้อความหรือทางไหนก็ตามนะครับ ขออนุญาตเปิดรับจองพร้อมกันนะครับ ให้พี่น้องได้สิทธิ์พร้อมกันนะครับ สำหรับรอบ 2 ก็คือเปิดจองวันที่ 15 นะครับ ธันวาเป็นต้นไปนะครับ หรือจนกว่าของจะหมดนะครับ แต่พี่น้องที่จองมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ กะรอนะครับ รอผมก็จะไล่เคลียร์นะครับ แล้วก็จะโทรแจ้งนะครับ ว่าจะจัดส่งข้าวให้นะครับ ก่อนล่วงหน้า 1 วันนะครับ หรือว่าโทรเช้าส่งแลงนะครับ ก็จะแจ้งก่อนนะครับ สำหรับล็อตแรกก็รับรองว่าได้แน่นอนนะครับ สำหรับล็อตแรกนะครับ ครับ สำหรับรอบ 2 ก็เบิ่งข้าวซะก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังเร่งเกี่ยวนะครับ ก็พร้อมที่จะแบ่งปันนะครับ พร้อมที่จะแบ่งปันนะครับ หลายคนหลายท่านก็เป็น FC นะครับ เพิ่นก็ติดตาม อันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ แล้วก็กราบขออภัยนะครับ ช่วง 2-3 มื้อ ครับ 3-4-5 มื้อนี่ผมขออนุญาตบ่รับโทรศัพท์นะครับ เพราะว่าคาเฮ็ดเวียกนะครับ ขับรถเที่ยวนะครับ เทิงกลางเว็นกลางคืนนะครับ ผมก็เร่งงานให้พี่น้องคือกันนะครับ มันบ่ได้ยินนะครับ บ่แม่นว่าบ่อยากรับ นอกจากว่าจะโทรมาช่วงพักกินข้าว ก็จะได้รับประปรายนะครับ แล้วก็ตื่นเช้ามาก็ต้องไป กลับข้าวนะครับ ปีนข้าวนะครับ ก็จะบ่มีเวลานะครับ ก็คือขออนุญาตแจ้งว่าถ้าพี่น้องที่โทรมาสอบถามเรื่องพันธุ์ข้าวนะครับ ก็ขออนุญาตให้โทรมาหลังวันที่ 15 นะครับ แล้วก็พี่น้องที่จะตามข้าวก็คือตอนนี้กำลังเกี่ยวนะครับ ก็ขออนุญาตแจ้งเพื่อความชัดเจนประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็กำลังลุยครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 2 ทุ่มกว่าแล้วครับ ครับ 2 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ ก็สู้กันต่อไปนะครับ สู้กันต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ตอนน้อง FC แฟนเพจนะครับ อีพ่ออีแม่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตบาดคำนะครับ ลุยงานต่อก่อนนะครับ ย่านมันบ่แล้วนะครับ ย่านมันบ่แล้วนะครับ โอเคครับผม กราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ